สวัสดีตอนเช้า นี่ดูการแต่งตัวซะก่อนจิโก้ไหม ให้ดูทรงผมค่ะ เมื่อวานนี้ป๊าป๊าเอกตัดให้ โอ้โห ถ่ายขึ้นไปขาวจั๊วะใช่ไหมลูก ภาวิน หันหน้ามาหน่อย ภาวินครับ ติตาเอ้ยอ่ะจะเดินไปทางไหน เดินไปทางไหน เอาให้รอบ เอาให้รอบ เอาให้รอบเก้าอี้ อืม รอบยัง ทำไมเดินแค่นั้นน่ะลูก ภาวินไม่เดินแค่นั้นน่ะภาวินจะนั่งเก้าอี้ลูกเปล่า เก้าอี้เบบีอ่ะ จะข้ามเหรอ จะข้ามช็อต จะข้ามช็อต จะข้ามมานี่ ไกลไปลูกนะชิชิเอ๊ะเอ๊ะอืม นี่ใส หัวใสมาก ดูด้านหลัง นี่มันกะลาครอบนี่นะหืมกะลาครอบป่ะเนี่ยภาวินหืมนั่งตัดผมอยู่หน้าบ้านนี่แหละ แล้วก็เปิด iPad ให้ดูเพลง เห็นกระดุมไม่ได้เลยเหรอฮะสงสัยในกระดุมเจ๊เจ๊วันนี้แดดอุ่นมาก ภาวินไม่ต้องใส่เสื้ออะไรไม่ต้องใส่เสื้ออีกตัว แต่เสื้อตัวนี้หนาอยู่ แขนยาว แค่นี้ก็โอเค อยู่กลางแดดก็ใช้ได้ใช่ไหมภาวิน ภาวิน ภาวิน เห็นรถมาไม่ได้เลยนะหรอ จะแกะเอาลูก ดอกหญ้า ดอกหญ้าขึ้นเต็มเลย ดึงได้แต่ห้ามกินนะ อืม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 ไหน ไหนพาวิน เป็นผึ้งเหรอเราอ่ะ เป็นผึ้งเหรอ เป็นผึ้งเหรอพาวิน พาวิน กินขึ้นไปได้ใช่ไหมน่ะ พาวิน เฮ้ย พาวิน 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 นี่แน่ ทำไมน่าเครียดอ่ะพาวิน อ่ะเดี๋ยวแม่นั่งนั่งให้เข้าพาวิน ไม่ได้ถ่ายรูปดีๆ พาวินจะได้ดูตัว big big นี่แน่ big ยัง พี่วิน น่าเครียดนะเราอ่ะ เอาอะไรหรอ หืม นั่งกับหญ้าเป็นไรรู้สึกไงเย็นตูดอ่ะ แต่พาวินมีเปิดไม่เป็นไรหรอก พี่วินครับ พี่วินครับ สวัสดีครับทำไงลูกสวัสดีครับสวัสดีครับทำไงสวัสดีครับอ่ะ ไหนใครเก่งยกมือขึ้น เอ้ยเก่ง Räck upp händerna bra ไหน klappa händerna klappa händerna มาพาวิน fist bump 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 เร็ว fist bump fist bump พาวินกำมือสิลูก fist bump เร็วชน fist bump เร็ว เร็ว fist bump พาวินอืม เสียงอะไรเสียงอุ้ยอุ้ย เงาเงาต้นไม้ พาวิน เช็คเช็คก่อนเนี่ย เมื่อเช้าเช็คนิดเดียวเองฮะ ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย เก้าโมงกว่าสิบโมง ไหนดูทรงผมหน่อยสิ โอ้โห ใส เห็นเข้าไป เห็นเข้าไปเลย เห็นเข้าไปเลย อ้าวทำไมปีนแม่อีก อ่ะปีนอ่ะปีน ปีน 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 ไอ้ใครเก่ง อุ้ยตายแล้ว หาไม่เห็นแล้ว อืม อืมอ่ำอ่ำอะไรอ่ำอะไรอ่ำอ่ำอ่ำอะไร พี่วินครับ อ่ำอ่ำ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ยังไง ยังไง จะยืนหรือจะนั่ง เอา จะยืนหรือจะนั่ง ปีนขึ้นมา พี่วิน น่ะ มาหาแม่อีกอะ ทำไมย่ะ ทำไมย่ะแม่กำลังถ่ายอยู่ลูก นี่คือกำลังถ่ายทอด ถ่ายทอดผ่านวิดีโออยู่ เดี๋ยวหัวโขก พี่วิน พี่วินเบื่อแล้วเหรอ โอเค ไปก่อนละ ไปก่อนละ เดี๋ยวเล่น เล่นกับพี่วินก่อน พี่วินเบื่อแล้ว พี่วินเบื่อแล้ว อุ้ยพี่วินเสียงจิ๊บจิ๊บลูก จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บเข้าบ้านไปแล้วเมื่อกี้ อาจจะนั่ง นั่ง นั่งเป็นว่านั่งเป็นว่าหน้าโขกแล้วพาวิน โอเค แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย